ได้ไหม แล้วผมเปิดไง วันนี้เราต้องไปผจญความหนาวกันนี้อีก นี่ ก็นอนแคมป์ไม่ใช่นอนห้องนะครับ
เออเออเออ
ทำอะไรอ่ะ
วิดีโอเก็บไว้
อ่า
วันที่2 ธันวา
แต่แคมป์ตดต้องมี
นี่ไม่เคยเห็น
2564
ทะเลหมอกมาก่อนเลยค่ะ
ถ้านอนสองคน
วันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ
นี่วันนี้ตื่นตั้งแต่กี่โมงคะ
ตี 5:30 ตี 5
ตื่นตี 5
นัดเขาตี 5:30
รถขึ้นมานะ
ใช่
แล้วก็มาเห็นพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า
เอาจนได้แต่มีเสียงโอ้โหแต่ไม่มีกินรอด แป๊บนึงดูเข้าห้องน้ำ เพราะผมเพิ่งเข้าห้องน้ำมาไง
ดีมาก
ความนะ ความดีไม่ความดีอ่ะ ตั้งนาฬิกาไว้ตี 2
แต่เช้าใช่ไหม
นิ่งหนองนิ่งหนองนิ่งหนอง แล้วเครื่อง
ไม่ลืมปิดไงตั้งไว้ตี
และเครื่อง
3 ไว้ตั้งแต่เมื่อวานไง
และเครื่องและเครื่องของแก
เออ
ใส่รหัสมือด้วยก็นอนฟัง จนรู้ว่าปิดอ่ะไม่รู้จะปิดยังไงอ่ะเอานิ่งหนองนิ่งหนองนิ่งหนองอ่ะตั้งนาน